มสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวมาเจอกันตอนเย็นๆแล้วครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบสิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดพรุ่งนี้สิบสองหวยลาวมีอีกนะ อ้าวใครเจอคลิป หวยลาวน้อยๆตัวนะตอนนี้เรามีแนวทาง จับ เหลือ หกตัว กลับเองนะ จับเหลือสามตัวกลับเองจับเหลือหนึ่งคู่มีนะเดี๋ยวจัดเพิ่มให้เรื่อยๆนะ หวาดเสียวเดี๋ยวว่าเข้านะแม่นยำ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ใกล้ๆจะหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะก็ต้องเอาใจ กับ เอฟ ซี แฟนช่อง หวยไทยนะ เรียกลงตลาดแล้วนะลงแผงไว้แล้วจะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนตัวล่างตัวบนตัวชอบนะหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะ ก็ต้องตามคลิปนี้นะฮะ สามหกเก้าเท่ากับสิบแปด ชื่อมันนะ สามหกเก้าเท่ากับสิบแปดรหัสลับนะครับผม สุดยอดนะฮะ คำเตือนนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด นะครับผม อ่ะเรามาตามชมกันดีไหม นะเขียนให้ดูจะจะนะครับผม ไม่ไม่ไม่เขียนแบบว่า วิ่งตัวนี้แล้วก็จับคู่ตัวนี้อย่างนั้นไม่เอานะไม่มีที่มาที่ไปให้เห็น ให้ทราบนะแนวเขียนเป็นแบบไหนไม่รู้จักนะครับผม อ่ะมีการลงสีด้วยนะ เจ็ดสองเจ็ดเรามาดอกเจ็ดสองหรือสามศูนย์เรามาดูนะสูตรนี้ เราเอาหลักหน่วยมาทำนะ หน่วยก็คือสองนี่แหละอ่าเอามาตั้งเลยนะเดินรหัสสามหกเก้านะ สองห้าแปด สามหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง หกเก้าสอง เอาอีกตัวหนึ่งนะ เจ็ดศูนย์สามนั่น อ่าตัวกลางตัวกลาง เราก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะ อ่าขีดเส้นแบ่งห้องให้หน่อยนะฮะ เรายังจะมาแบ่งห้องกันอีกนะฮะ แบ่งห้องแบ่งห้องแบ่งห้อง แบ่งเสร็จลงสีนะ แบ่งเสร็จก็ลงสีอ่าลงสีให้หน่อยนะ จะได้ดูว่าสีไหนมานะอ่าพ่อนะ ให้ข้ามไปเลยนะ ตัววิ่งตัววิ่งอ้าวเดี๋ยวบอกตัววิ่งซะก่อน ตัววิ่งมันตัวนี้นะ ห้าหกเจ็ดเป็นตัววิ่งนะครับผม เราจับตำแหน่งห้าหกเจ็ดเป็นตัววิ่งนะนี่ห้า หกเจ็ดสามตำแหน่งนะ เรามาจับห้าหกเจ็ดตัววิ่งเราจะจับเลขฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่ลงสีเนี่ย ใส่ใส่ฝั่งนี้ข้ามมานะข้ามฝั่งนี้มา อ่าเลขวิ่งห้าหกเจ็ดนะอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะแคปเอานะ ห้าหกเจ็ดวีกันไปเลยนะอ่าวีห้าหกเจ็ดไปไหนนะ ห้าศูนย์ห้าสอง หกหนึ่งหกสาม เจ็ดมาเจ็ดสองตัวเดียวอ้าวจับ จับจับ ห้าศูนย์ ห้าสอง หกหนึ่ง หกหกหนึ่งหกสาม แล้วก็เจ็ดสองนะฮะว้ายไม่มีที่เขียนนะหกสาม เจ็ดสองนะตรงนี้นะนิดนิดนี่ อ่าเรากลับกันนะศูนย์ห้า สองห้า หนึ่งหก สามหก แล้วก็ สองเจ็ด ผลตัวเลขออกนะออกที่เจ็ดสองมุมนี้นะ เดี๋ยวเขียนให้ดูเดี๋ยวเขียนให้ดู ไปห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา อ่าเลขวิ่งต้องเข้าตัวหนึ่งนะต้องเข้านะเห็นไหมเข้า เลขวิ่งสามตัวนี่ต้องเข้าตัวหนึ่งนะครับผม อ่า มาเรามาดูอีกนะออกเจ็ดสอง จะมาออกศูนย์ห้าหรือไม่นะอ่าเลขวิ่งตัวเดิมนะ สองห้าแปด สามหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง หกเก้าสอง เจ็ดศูนย์สามครบรหัสสามหกเก้าหรือยัง นับมา นับไปทางนี้สามตัวนับมาทางนี้หกตัวรวมกันแล้วเป็นเก้าสามสิบแปดนะฮะ อ่าเราจะแบ่งเส้นนะฮะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเลขหลัก วิ่งเราอยู่ตรงไหนนะ เอาขออนุญาตเขียนเฉพาะเลขวิ่งกันแล้วกันนะลงสีให้เฉพาะเลขวิ่งนะ ไม่เอาทั้งหมดนะครับผม หรือจะเอาทั้งหมด อ่า เอาทั้งหมดก็ได้เพราะสีมันขั้นไว้นะ เจ็ดนาทีแล้วนะเอาลงสีลงสีลงสีนะ อ่าห้าหกเจ็ดตัวนี้เป็นเลขวิ่งนะห้าหกเจ็ดนี่ อ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เราวิ่งห้องบนนะมันจะเข้าห้องบนนะครับผม ฉะนั้นฝั่งนี้ห้าหกเจ็ดมีนะครับผม ดูว่ามันจะไปเข้ากันยังไงนะตามเลขวิ่งนะ ห้าหกเจ็ดนะถ้าวิ่งห้า ไปละห้าศูนย์ห้าสองนะ ก็เป็นศูนย์ห้า สองห้าถ้าวิ่งหก หกหนึ่งหกสามนะ หนึ่งหกสามหกแล้วก็ เลขเจ็ดมาที่เจ็ดสองอย่างเดียวเห็นไหมเจ็ดสอง นะครับผม ผลของตัวเลขนะออกตามเคยนะ ศูนย์ห้าพ่วงล่างมาด้วยหนึ่งหก อ่าเรามาดูรหัสตัวนี้นะตัวสุดท้ายอีก งวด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 สิบหกกคนี่นะอ่า เอาห้ามาเลยนะฮะ ห้าแปดหนึ่ง หกเก้าสอง เจ็ดศูนย์สาม แปดหนึ่งสี่ เก้าสองห้า ศูนย์สามหกครบหรือยังนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครบหกตัวแล้วนะ เรียกว่า หกสูตรสามหกสิบแปดนะ อ่าตัววิ่งนะ ลงสีตัววิ่งให้หน่อยนะฮะ ตัววิ่งแปดเก้าศูนย์ครับผมงวดนี้ แปดเก้าศูนย์นะต้องมาแปดเก้าศูนย์นะ ตัวก็หนึ่งสองสาม อ่ะตำแหน่งแปดเก้าศูนย์อยู่จุดไหนนะเรามาดูกัน แปดเก้าศูนย์อาจจะสิบนาทีแล้วฮะ แปดเก้าศูนย์อยู่มุมนี้นะ อ่าสแลดยาวให้ดูนะ แปดสาม สามแปด แปดห้าห้าแปดนะอ่าได้มา กลุ่มหนึ่งแล้วกลุ่มแปดนะกลุ่มเก้านะ เก้าสี่สี่เก้า เก้าหกนี่สแลดมาทางนี้เก้าหกหกเก้า ถ้าศูนย์มามาศูนย์ห้าตัวเดียวนะครับผม ศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวเดียวอ้าว มันจะมาหลักไหนล่ะมันมาแล้ว หรือจะมาล่างนะอ่า มีแค่นี้นะ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะหมดเวลาพอดีนะครับผม กับเลขรหัสลับสามหกเก้าเท่ากับสิบแปดนะ ได้ตัวเลขกี่ชุดครับผมแปดสามสามแปดแปดห้าห้าแปดเก้าสี่สี่เก้าเก้าหกหกเก้า จะต้องเข้านะครับผม เดินดีมาสามงวดแล้วนะ งวดนี้ได้แค่นี้ก็ต้องเข้านะเอารอ สิบหกกคสองห้าหกหกพิสูจน์กันนะฮะว่าจะมาตามนี้ไหม นะครับผม ใครชอบแปดสามก็หยิบเลยใครชอบแปดห้าห้าแปดก็หยิบเลยนะ ใครชอบเก้าสี่สี่เก้าก็หยิบเลยใครใครยังชอบศูนย์ห้าห้าศูนย์อยู่ก็ไม่ว่ากันนะ อ่ะเม็ดเดียวเม็ดเดียว ให้เม็ดเดียวหน่อย บางคนบอกว่าอยากรวยขอเม็ดเดียวหน่อยนะ อ่าให้ไปศูนย์สี่เก้าก็แล้วกันนะ หรือศูนย์หกเก้า อ่ะ สี่เก้ากับหกเก้าแข่งกันนะ สามแปดกับแปดห้านี่ก็แข่งกันนะแข่งกันมานะ อ่ะเอาลาพาจากเท่านี้ครับผมไปละไปไปละไปละกับเลขรหัสลับสามหกเก้าเท่ากับสิบแปด <laughs> ทำง่ายจังเลยนะ